แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดต 3 ขั้นตอน เช็คสิทธิ์ประกันรายได้ข้าวปีผลิต 65/66 ตรวจสอบได้แล้ววันนี้นะคะ 3 ขั้นตอนเช็คสิทธิ์ประกันรายได้ข้าวปีผลิต 65/66 ตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้ววันนี้นะคะ โดยทยอยจ่ายเงินส่วนต่างไร่ละ 1,000 บาทผ่านธ.ก.ส. 17 ตุลาคม 2565 นางสาวทิพานัน ศิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แจ้งถึงความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 65/66 เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีรายได้ที่แน่นอนตามนโยบายประกันรายได้เกษตรกรของรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ซึ่งขณะนี้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถตรวจสอบสิทธิประกันรายได้ปีผลิต 65/66 ผ่านออนไลน์ได้แล้วนะคะ โดยจะทยอยจ่ายเงินส่วนต่างราคาประกันรายได้ข้าว ไร่ละ 1,000 บาทผ่านธ.ก.ส.ขั้นตอนเช็คสิทธิ์ง่ายๆนะคะ เช็คสิทธิ์ออนไลน์ประกันรายได้ชาวนา 3 ขั้นตอนนะคะ 1. คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ ลิงก์ให้คลิกจะอยู่ใต้คลิปนะคะ 2. กรอกเลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก 3. หลังจากกรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักแล้วนะคะ จะมีรายละเอียดเปิดบัญชีจำนวนเงินและโครงการช่วยเหลือที่จะได้รับนะคะ ทั้งนี้หลังจากตรวจสอบในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วหากมีข้อสงสัย หากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตนเอง ผ่านแอปพลิเคชันของธ.ก.ส. A-Mobile จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งจะดูแลพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครอบคลุมกว่า 4.68 ล้านคนนะคะ และที่สำคัญสามารถเช็คผลโอนเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมง หากเงินเข้าบัญชีแล้วสามารถรับทราบได้ทันทีนะคะ ทั้งนี้นางสาวทิพานันยังได้แจ้งเพิ่มเติมว่านอกจากชาวนาผู้ปลูกข้าว 4.68 ล้านครัวเรือนจะได้รับเงินโดยโอนตรงเข้าบัญชีอย่างโปร่งใสจากรัฐบาลทุกมาตรการแล้วนะคะ รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ยังเดินหน้ามาตรการอื่นๆ เพื่อให้พี่น้องชาวนาไทยมีรายได้ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการประกอบอาชีพอย่างเข้าถึงและเข้าใจ เช่น มีมาตรการป้องกันข้าวเปลือกราคาตกต่ำในช่วงระยะเวลาที่ข้าวประดังกันออกสู่ตลาดจำนวนมาก โดยมีเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,500 บาทต่อรายต่อข้าว 1 ตัน ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวชะลอการขายข้าวในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะคะ และยังมีโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เป็นเงินไร่ละ 1,000 บาท เพื่อชาวนาอย่างยั่งยืนนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับประกันรายได้ข้าวปีผลิต 65/66 กับ 3 ขั้นตอนสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้ววันนี้ 17 ตุลาคม 2565